สวัสดีค่ะ มาต่อกันใน คลิป ที่สิบห้านะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในพระสายวังกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้ชมพระ สมเด็จนะคะ ที่ หลวงปู่โตสร้างไว้เป็นพระเหล็กไหลไพรดำนะคะ เนื้อเหล็กไหลไพรดำ หลายหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ พี่ปิ่นให้ชมองค์นี้นะคะ สัญลักษณ์เป็นพระประธานอดอามมากนะคะ นั่งอยู่บน ประทับอยู่บนฐานสามฐานนะคะ ใต้ตากัดสมาธิ แล้วก็เหนือพระเศียรก็จะมียอดแหลมขึ้นไปจรดซุ้มนะคะ องค์นี้ เป็นเนื้อสีม่วงอมฟ้านะคิตตี้เคลือบ องค์พระไว้ ส่วนด้านในจะเป็นยังไงนะคะ เนื้อเป็นแบบไหน อันนี้พี่ปิ่นก็บอกไม่ได้นะคะ นอกจากว่าใช้ ส่องพระ อย่างเหมือนที่ อาจารย์ณัฐพลสนทนาท่านส่องอยู่นะคะ พระในแต่ละองค์แต่ละรูปมีผงพุทธคุณอะไรบ้าง อันนี้ท่านสามารถให้ รายละเอียดได้ ส่วนปิ่นนั้นแค่เอามาโชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้นำพระเดินทางไป ส่องด้วยนะคะ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆชมกันผ่านช่องทาง YouTube TikTok Insta นะคะ สามารถติดตามได้ ส่วน ทวิตเตอร์นั้นปิดช่องไปแล้ว นะคะ อันนี้ในเพจส่วนตัวก็ไม่มีนะคะ คลิปวิดีโอพี่ปินไม่ได้ลงด้วยในเพจส่วนตัว ใครที่ติดตามช่อง YouTube Insta และก็ TikTok ถึงจะได้เห็นนะคะ ในเพจส่วนตัวไม่มีหน้า Facebook ก็ไม่ค่อยจะลงนะคะ ไม่นำไปลงตั้งแต่ นำพระมาออกมาโชว์นะ อ่า แล้วก็สัญลักษณ์ของเนื้อเหล็กไหลนะคะ เวลาที่ เจอสิ่งที่มี เหล็กไหลอยู่ในตัวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่ปินจะดูว่ามันจะดูอยู่ จะมีเหล็กไหลอยู่ส่วนไหนเยอะที่สุดนะคะ แตกแล้วนะคะ แตกแล้วแต่ข้อติด ติดขัดนะคะ เสียดายเสียดาย พี่ปินบอกแล้วว่า เออ เมื่อคืนยัง อ่ะ รับไว้เดี๋ยวจะหล่นอีกนะคะ แตกแล้วแตกแล้ว เนี่ยนะคะ เนื้อเหล็กไหลไพรดำ นะคะ ด้านข้างไม่ค่อยจะอะได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวหล่นอีก ไม่ต้องกันพอดีเลยนะ อ่ะให้ดูอย่างนี้นะคะ มันจะมีอ่ะ นะคะ อ่า จะอยู่ด้านหลังขององค์พระมากกว่านะคะ อ่ะโอเค อ่านะคะ อันนี้เป็นทรงไกเซอร์นะคะ อันนี้เป็นพระประธาน อ่านะคะ ก็ได้ชมกันผ่านไปนะ เพื่อนเห็นไหมว่ารอยแตก อันในนะคะ เป็นรอยแตก อ่ะ เนี่ยพี่ปินถึงบอกว่าเวลาจับต้องระวัง อืมนะคะ แต่ก็ไหนๆก็ทุกคนเห็นแล้วนะว่ามัน หล่นยังไง เนี่ยนะคะเมื่อกี้ที่ตกลง ด้านในเป็นสีดำนะคะ